อุ๊ หฤทัยนะครับ ออกโรงป้องรัฐบาลสวนกับฟลุค เกริกพลนะครับ ปมขอรับบริจาคเมื่อวันที่ 6 เมษายนนะครับ อุ๊ หฤทัยเนี่ยก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ โต้ตอบกับทางฟลุค เกริกพลไปนะ ก็มีใจความดังนี้เลยนะครับ ฟลุคคิดไปเองเปล่าคะ ดาราบริจาคเพราะเขาอยากทำบุญทำกุศล ในช่วงเวลาที่ชาติต้องลำบาก เช่นภัยพิบัติน้ำท่วม โรคระบาดทุกคนเขาช่วยกัน มันคือสิ่งที่ดีงาม เขาทำกันมานาน และทำกันทั้งโลก ผู้ที่ได้รับโอกาสทางสังคมอย่างอาชีพนักแสดงหรือนักธุรกิจ เมื่อถึงเวลาเขาต้องการคืนกำไรให้สังคมบ้าง ในยามยากเหมือนกับการพึ่งพากัน ทำไมฟลุคไม่ลองมองในเชิงบวกแล้วอนุโมทนาสาธุให้กับเขาล่ะคะ รัฐบาลทุกรัฐบาลไม่มีใครห้ามให้ประชาชนบริจาค ไม่มีใครเขาขัดทางบุญ ขัดความศรัทธากันหรอก รัฐบาลหรือเอกชนก็ต้องช่วยเหลือกันจริงไหม และนี่เป็นข้อความของคุณอุ๊ หฤทัยได้โต้ไปใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะสำหรับกรณีของอุ๊ หฤทัยออกมาโพสต์ตอบโต้คุณฟลุค เกริกพลแบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นก็สามารถลงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ